นี่ยังไงก็สู้สีเหลืองไม่ได้
ตอนนี้เราอยู่ไร่นี่ครับแฮปปี้เป็นไร่ปลูกอินทผลัม วันนี้เราอยู่กับเจ้าของของสวน
สวัสดีครับ
เฮีย ลูกสีแดงกับลูกสีเขียวต่างกันไงครับ
สีแดงยังไงก็ติดฝาดนิดๆแต่ว่าจะฝาดมากฝาดน้อยแล้วแต่แลบที่มา อย่างของผมเนี่ย UAE เนี่ยปะผมพาไปชิม UAE แล้วมีข้างหน้า
เบาหวานกิน
มันมีข้างหน้านะเดี๋ยวไปดูเราไปดูสีแดงข้างหน้าก่อน
เอาไปดูสีแดงข้างหน้าก่อน
แล้วลูกค้าเนี่ยสามารถออเดอร์ได้เลย วันเดียวถึง คือไปรษณีย์เนี่ยวันเดียวถึงไม่มีช้ำ
บาง
เพราะเดี๋ยวนี้ไปรษณีย์ไทยนี่เขาพัฒนาแล้วนะแฟดเปิดสู้เขาไม่ได้แล้ว
ใช่ คือบางคนเขาก็บอกว่าสีแดงอร่อยสีแดงหวานมันก็เป็นแค่บางพันธุ์
ไม่ใช่ ไม่ เชื่อผมอย่างหนึ่ง ถ้าไม่พูดจากปากของคนที่ปลูกจริงๆเนี่ยคุณอย่าไปเชื่อ คือทุกคนคอนเทนต์สร้างได้หมดแต่ความเป็นจริงที่อย่างเดียวที่มันสร้างไม่ได้ คุณต้องเป็นคนลอง ถูกไหมฮะ
ใช่เขาไปกินสีแดงมาเขาบอกอร่อยไง
อ้าว โอเคแต่ถ้า พี่ให้ผมให้เซลล์ไปกินเนี่ยโอเคเซลล์บอกสีแดงอร่อย ไหมเดี๋ยวผมให้ชิมแล้วตัวนี้ของผมเป็น UAE นะ ไอ้นี่ของผมนี่เกรดพิเศษด้วยลูกโคตรพ่อโคตรแม่ลูกด้วย สีแดงผมเนี่ย
อัน นี้สีแดง เดี๋ยวเรามาดูสีแดง
เรามาดูสีแดงเราสิ แล้วเดี๋ยวผมให้ชิมครับไม่ต้องกลัวมาที่สวนเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอกต้องชิม ไม่ได้เสียดายแต่ว่าต้องให้มีความรู้ต้องให้รู้จริงฮะ อ่ะคุณดูสิอันนี้มันสีแดงไหมเนี่ย
โอ้โห
ดูลูกมันดิ
โคตรพ่อโคตรแม่เฮียขอนิ้วโป้หน่อย
ไอ้มันเล็กไปเอาไอ้นั่นไหมของผมมีไอ้นั่นใหญ่กว่านี้นะ
มันควักยาก
อ๋อเป็นควักยากเนาะ
เนี่ยลูกใหญ่ขอนิ้ว
ขอ
ไหนนิ้วเฮียนิ้วอยู่ไหน
เดี๋ยวนิ้วอยู่นี่
ดูนิ้วใหญ่กว่านิ้วโป้นะครับ
รับรองว่าใหญ่จริง
เนี่ยสีแดง
แล้วผมจะหยิบให้คุณชิมที่คุณบอกว่ามันอร่อยไหม อย่างนี้ครับ เซลชิมแล้วบอกเขาเนี่ยกัดให้เขาดู texture ของมันเนี่ยโดยความเป็นธรรมชาติของโคเนซี่มันจะต้องออกฝาดนิดๆแต่ว่าในสวนนี้ก็ถือว่าอร่อยแล้ว เป็นไงยิ่งกินยิ่งอร่อย กาแฟบ้าอะไรไม่รู้
<laughs> นี่คือกาแฟข้างบนไม่ได้ใส่น้ำตาลใช่ไหม
ไม่ครับไม่มีเลยครับบริสุทธิ์เลย
ก็ขอฝากหน่อยเฮีย ถือฝากผมนะแล้วก็เราก็จะรบกวนเฮียก็จะชิมมันให้ดู
ลองชิมสีแดงให้เขาดูนี่แก่ได้แล้วนะ
อันนี้หวานแน่
โอเค หวานหวานแต่ว่ามัน เนื้อดีฝ่าตัวสีเหลืองแต่ texture จะติดฝาดนิดๆแต่คุณต้องเคี้ยวนานๆพอเคี้ยวนานๆมันก็จะหวานอม
ใช่ติดฝาด
นิดนึง
นิดนึง
แต่ถือว่าไม่เยอะ
ไม่เยอะแต่หวาน
ครับ หวานหวานคนละแบบกับสีเหลือง
ใช่
ถูกไหม เนี่ย ลูกมันใหญ่ไหมเนี่ยบอกเขาดิ
โคตรใหญ่ดูนิ้วหายไปครึ่งเลยไหม
มันจะเท่าหน้าผมแล้วบอกเขาดิ
นิ้วครึ่งเดียวนะ
นี่คืออันนี้แลบ UAE นะ
อืม อันนี้พอเนื้อเยื่อหมดเลย
เนื้อเยื่อทั้งหมดครับที่นี่ไม่มีอย่างอื่นแล้วต้นที่คุณเห็นที่ให้ผมให้คุณชิมเนี่ยคือต้นมันฝาดเราโค่นทิ้งแล้ว
อืม อืมใช่
นึกออกไหมฮะ คือต้นที่มันฝาดเนี่ยเราไม่เลี้ยงแล้ว
คือถ้าฝาดอะปลูกมาโตขนาดไหนนะมีลูกเขาตัดทิ้งเลย
ก็นั่นไงต้นเท่านั้นแหละคือปีแรกเนี่ยไอ้สามต้นที่ผมให้คุณชิมแล้วคุณบอกแม่ง
อืม
มันหวานแบบขั้นเทพอ่ะ
อืม
นั่นแหละคือต้นมันออกลูกปีแรกเราเพิ่งเอามาเปิดไว้ชิม
อืม
เรายังไม่ได้เลี้ยงเขานะแล้วปีหน้ามันก็จะออกอย่างนี้ ต้นมันก็จะใหญ่ขึ้นแต่ตอนนี้คือถ้าเขาอยู่อย่างเงี้ยคือเขามาหนึ่งทลายโอเคผ่านเขาก็ไปต่อถ้าไม่ผ่านก็ตรงนี้หมดไปเป็นฐานแล้วแหละ
อืม เห็นเขาปลูกกันนี่กันนะไอ อะไรวะเอาไอลำไยคิตตัน
ไม่ต้องไปเชื่อใคร
เขาตอนนี้กำลังฮอตฮิตอยู่มั้ง
มันอยู่ในโลกของความตอแหล
อืม
คือทุกอย่างมันอยู่ในโลกของความเป็นจริง
อีกแล้วเฮียแวะอีกแล้ว
คุณแวะดูก่อนว่าไอ้ลูกแถวเนี้ยมันลูกเล็กหรือลูกใหญ่อ่ะ
คนพ่อคนแม่
บอกเขาสั่งมาเลยถ้าอย่างนี้ถ้าไม่อร่อยนะ
ขอนิ้วขอนิ้ว ขอนิ้วขอนิ้วหน่อย
โอ้โหนี่มันไม่ใช่นิ้วธรรมดาแล้วพี่ มันเท่ากับเหรียญ10ของเด็กน้อยเล่นน่ะนึกออกไหมฮะ
อืมใหญ่ครับใหญ่
ใหญ่มากอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
ใหญ่มากอืม
แล้วถ้าไม่อร่อยนะสวนนี้นะ คืนตังค์
อืม
เพราะว่า ก่อน คำพูดของเจ้าของสวนนี่มันเป็นนายนะ
อืม
คนเราเนี่ยเซลล์ผมจะพูดคำหนึ่ง ก่อนจะเป็นเฮียนี่ต้องใช้เวลา20 ปีนะ
อืม
ถ้าเป็นเฮียก็โกหกทีเดียวก็เป็นแล้ว
<laughs>
แล้วสวนเนี่ย เป็นเฮียด้วย
อืม
นะ
อืม
แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูคอยเนซี่อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเราเบรกไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยอัดคลิปใหม่
เราเบรก เราไปดูคอยเนซี่อีกตัว